สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาตอบ Q&A ค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยอะข้อแรกสกินแคร์ที่ใช้มีอะไรบ้าง ใช้เป็นตัวนี้นะคะกับตัวนี้นะคะ คือ 2 ตัวนี้ใช้ด้วยกันแล้วดีมากๆ คือตัวเนี้ยลดรอยสิวลดรอยแดงคือดีมาก คู่กับตัวเนี้ยก็คือยิ่งดี โอเคค่ะ ข้อ 2 ชอบดูหนังหรือชอบฟังเพลงชอบดูหนังค่ะ แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ แนะนำตัวให้ดูหน่อยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Prarichat kammuk ค่ะ ชื่อเล่นชื่อปันปันค่ะ อยู่โรงเรียนโรมิตวิทยาค่ะ อยู่ป .6 ค่ะ งานอดิเรกก็ชอบร้องเพลงชอบเต้นค่ะ ข้อ 4 ค่ะ รีวิวเล็บให้ดูหน่อยก็จะเป็นเล็บปลอมนะคะ อันนี้ติดได้เกือบ 4 วันแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เพ้นนะคะ แล้วก็ทาสีเอานะคะ คืออันนี้มันหลุดแล้วไม่ต้องสนใจมันนะคะ รีวิวลิปหน่อยได้ค่ะ ก็รีวิวลิปจะมีทั้งหมด 4 แท่งคือเอาออกมาแล้วเพราะว่าเห็นคอมเมนต์แล้วนะคะ โอเค อันแรกเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะให้คะแนนด้วยนะ อันแรกจะเป็นตัวนี้ อันนี้เห็นใน TikTok ก็เลยสั่งมา กลิ่นน้องแปลกมาก แต่ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรนะคะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็คือลองลิปไปแล้วนะคะ ประมาณหลายแท่งเลยแหละมันก็จะเป็นแบบเงาแบบนี้คือดีมาก แล้วกลิ่นก็แปลกๆนะ เราให้ประมาณ6เต็ม10เพราะว่ากลิ่นมันแบบ แท่งที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะคะ แต่ที่รู้เบอร์02ค่ะ อันนี้สีออกเข้มมากๆ เข้มแบบเข้มแบบเข้มสุดๆอะจะทาแค่นี้แค่นี้แค่นี้ก็คือแบบเราก็ต้องแต้มๆนะคะ เพราะว่าน้องเข้มจนเกินไปนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือชอบมาก อันนี้ให้7เต็ม10ค่ะ แท่งต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ทุกคนต้องรู้จักลิปพม่า บางคนก็อาจจะไม่รู้จัก ก็จะเป็นลิปพม่าที่แบบสีเขียวอันนี้เดี๋ยวทาที่ปากเลยนะคะ คือทานิดเดียวอะก็แบบจะแดงเกินไปแล้ว อันนี้ก็ออกแบบ แต่น้องก็จะแบบออกเรื่อยๆ ออกสีเรื่อยๆ ทุกคนเห็นไหมน้องจะแบบสวยมาก ชอบมาก ให้10เต็ม10แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ กับด้านก็จะเป็นลิปแตงโมตัวนี้นะ ซื้อมาจาก CJ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่รู้ว่าราคา 49 หรือ 39 นะคะ นั่นแหละ คือสีน้องก็เป็นสีแบบตามที่เห็นเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสีนี้เลย คือเราแต้มเอาไว้แต่ว่าลืมถ่าย อันนี้เราให้ประมาณ8เต็ม10นะคะ ก็ชอบอยู่ ข้อต่อไปค่ะ บอกนิสัยของตัวเอง นิสัยพูดมากแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องค่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้พูดเยอะ ข้อที่ 7 ค่ะ ผิวกายใช้อะไรทาคะ ใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนนะ คือแบบดีมากทุกคนค่ะ ข้อ 8 ทำไมถึงมาทำ YouTube เป็นคนที่ชอบพูดคนเดียวแบบหน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบลองคิดมาลองมาถ่าย YouTube ดูก็ชอบก็เลยถ่ายเลยค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ แจกเฟซแจก IG หน่อย เฟซขอไม่แจกนะคะ แต่ IG จะแจกไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ข้อ 10 ค่ะ วันว่างๆ ชอบทำอะไร ดูหนังค่ะ ดูหนังเลย โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดหัวใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ถ้าอยากถามอะไรมาก็สามารถถามข้างล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย